สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ มื้อนี้ยายคำมาหว่านปุ๋ยข้าวเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งทงนาค่ะ <laughs> บ่ได้มีน้ำเลยค่ะนี่ มีน้ำอยู่ตั้งแต่อัน แถวนี้ลงไปเบื้องหญ้าพุ่นนะคะ นี่เพราะอันตรงกลางนี่กลางให้นี่ลงไป ทางพุ่นจึงมีน้ำค่ะเนาะให้น้าเงี่ยงค่ะ <laughs> ทางนี้หันบ่มี น้ำเลยค่ะ คุณผู้ชมเอ้ยปีนี้หันจึงเป็นล่างแล้งเนาะค่ะเนาะ จึงเป็นเพิ่นแล้งหลาย ฝนตก ว่าพายุตาริมพะนะ มากับบึดเดี่ยวหางเพิ่นดอกมาค่ะ หางเพิ่นมาแป๊บหนึ่งบ่ทันได้มีอีพีสังย้อน กระเบิดเลยฝนก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่มีแดดคือกันกับท้องฟ้าค่ะนะ คือกันกับท้องฟ้าเดือนห้าเดือนหกเนาะค่ะเนาะ บ่มีเข้าว่าสิมีอัน ฝนค่ะนะคะ ยังเป็นเพิ่นแรงคักค่ะปีนี้เนาะ ยายคำก็เกิดมา จนสี่หกสิบปีเลยได้นี่อายุนี้เนาะค่ะ บ่ทันได้ข้อบ่ทันได้เคยพ่อเคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ มีแต่น้ำเลาะ คันค่ะเนี่ยอันน้ำก็ได้ อันเขียวๆงามๆนี่บ่ได้เป็นข้าวเลยค่ะ คุณผู้ชม หญ้า <laughs> ปีนี้ว่าตัวบ้านที่ออกมาพะสั้น บ้านว่าเบิ่งเลยหันบ่แม่นข้าวค่ะ หญ้าค่ะ พูนะ หญ้ากาบขาวว่าสั้น เพิ่นกำลังเน่นกำลังหั่นเนาะ เบิ่งเบิ่งใส่กันแล้วหันเข้ากับหญ้าหันหญ้าลายกลัวมองนี่ พูดเลยค่ะมองเขียวๆดำๆพูนจังมีอันเข้าอันหันหัน โอ้ย พี่ ให้นี่กะคืออยู่ มองอันที่ว่ามันอัน เลาะคันมันตายให้มันเกิดขึ้นแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะแดงจึงครึ่งที่ยายคำมาถ่ายตอนก่อนหัน ตอนนี้เกิดขึ้นมาเลยได้ บ่ได้ไปเบิ่งใกล้ซ้ำดอกค่ะฮ้อน โอ้ยฮ้อนเบิ่งท้องฟ้าพุ่นนะคะคุณผู้ชม ว่าเมนท้องฟ้าเดือนห้าเดือนหกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้มันเดือนแปดเลยได้ค่ะ ก็ยังแปดอีกแปดนึงเนาะค่ะเนาะ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมคะ <laughs> เมื่อบานนี้หันเมื่อยฮ้อนค่ะ เท่าเนาะค่ะเนาะมาตากแดดหน่อยนึงนี่หัน ฮ้อนยายคำกะบ่ได้ว่านดอกค่ะปุ๋ยให้น้องว่านให้เนาะ นี่เดเวียกก็ได้ ทางหญ้าน้ำคันเทนาค่ะ <laughs> โอ้ยโพดอันหญ้าคาหญ้าพันเพิ่นล้มลงใส่เข้าเข้าเลาะคันผันงามอยู่หักบ่มีน้ำจาก หน่อยค่ะ เอาซ้ำนี้ก่อนคุณผู้ชมคะ ขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อที่กดติดตามยายคำยายคำหันดีใจดีใจเข้าไปเบิ่งเห็นมีคุณผู้ชมมันกดติดตามให้นะคะ โอ้ยขอบคุณหลายๆ <laughs> เป็นบุญเป็นคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณที่เข้ามา เข้ามาเบิ่งและก็เข้ามากด อันติดตามกดดีใจให้น้ำยายคำในเด้อค่ะเด้อกดถือใจให้ยายคำแน่ค่ะ ขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ